นี่มันคาที่ประกอบนะครับนี่ยังไม่ลงตัวนะครับ i5 ที่ร้านนี่ก็เปลี่ยนพัดลมนะครับ เล็กลงนิดนึงครับเดี๋ยวติดแรมนะครับเราก็ใส่เป็น M2 นะครับนี่ ใส่ M2 นะครับ SSD M2 เข้าไปเพื่อให้ บูต Windows ได้เร็วขึ้นนะครับ และก็มีฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมอยู่แล้วนะครับ1 เทราไบต์ เพื่อสำรองและเก็บข้อมูลนะครับไฟล์ต่างๆ โปรแกรมต่างๆที่เยอะนะครับหรือแม้แต่เกมนะครับก็เก็บในฮาร์ดดิสก์ ได้นะครับ แยกกัน มาพร้อมแรม16 GB นะครับ i5 7400 3.7 up to ตัวนี้น่าจะ up to 3.5 หรือ4 GB นะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับมาพร้อม การ์ดจอ RX Sapphire นะครับ580 4 GB นะครับตัวนี้แรงกว่า 1060 3 GB นะครับตัวนี้ มาพร้อม driver นะครับตัว 2020 ภาพคมชัดนะครับตัวนี้แรงๆนะครับ พร้อมกับราคาสบายๆนะครับ 16,800 นะครับสนใจทักทายกันมานะครับเคสใหม่นะครับ สวยๆ Cooler Master นะครับตัวนี้ body ดูดุดันนะครับสีดำนะครับฝาข้างเป็น ชา สีชานะครับใส ด้านอีกฝั่งหนึ่งทึบนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Corsair นะ Power CX 750M นะครับตัวนี้ 80 plus นะครับ นิ่งๆครับผม ใช้ยาวๆกันเลย 16,800 นะครับสนใจทักกันมานะครับ มีเครื่องเดียว M2 นะครับ ใส่ไว้ใต้CPU นะครับ ข้างบนการ์ดจอก็ซึ่งจะ ทำให้ไม่ให้เกิดความร้อนนะครับในตัว M2 แล้วก็จะได้ระบายความร้อนไปในตัวนะครับเพราะว่า ได้รับการระบายจากพัดลม CPU นะครับ แล้วก็มีการดูดอากาศออกนะครับ ตัวนี้เพิ่มไฟเข้าไป ตัวนี้เป็น option ของบอร์ดนะครับแสดงไฟสถานะต่างๆนะครับเพื่อ บอกเรานะครับว่าเครื่องมีปัญหาหรือว่า ตัวไหนที่มีปัญหานะครับก็จะมีไฟฟ้องนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดบอกนะครับ debug นะครับ ตัวนี้ เคสตัวนี้เป่าทะลุ ระบายข้างในเครื่องนะครับ สำหรับของตัวเคสมีมา2ตัวเหลือๆนะครับผม แล้วก็มีตัวข้างหลังระบายตัว ความร้อนจากตัวเมมบอร์ด ออกให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เครื่องรัน ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอุณหภูมิ ลดลงนั่นเอง มาพร้อมกับแรม ตัวนี้เป็นของ Predator นะครับ Kingston Predator 16 กิกครับ 8x2 บัตร2666แรงๆครับ สวยนะครับการ์ดตัวนี้backplate ก็โอเค สินค้ามีประกันทุกอย่างนะครับทุกตัวเลย ใหม่ๆนะครับฮาร์ดดิสก์ M2 เป็นสินค้าใหม่ พวกซิงต่างๆนะครับผมพัดลมเคสอะไรประมาณนี้สอบถามมาครับผมมา test เครื่องกันได้เลย ใจก็รับไปนะครับ เป็นชุด สำหรับ กรองฝุ่นนะครับผม ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ใส่การ์ดจอได้ นี่นะครับพอร์ตใส่การ์ดจอได้ทั้งแบบ HD Display นะครับผม DVI นะครับได้หมดเลย Power เหลือๆนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวลองทดสอบการทำงานของเครื่องกันดู ด้วยการลงโปรแกรมนะครับตัวนี้ลงโปรแกรมง่ายนะครับตั้งค่าง่ายมาก ทักมาโลดครับผม